สวัสดีครับ ตอนนี้นะเราอยู่กันที่ time frame สิบห้าเนาะ อ่ะเดี๋ยวทวนก่อนนะครับ ต่อจากเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว เห็นไหมครับ โอเคอ่ะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับ ถ้าใครไม่ได้เข้า S มา ตาม time frame สามเนาะ ก็คือต้องมี อย่างน้อยก็ต้องมี S ที่ follow อ่า follow ตอนที่หลุด low มาก็คือหลุดที่ เก้าเจ็ดเจ็ด มา ถูกไหมฮะ อ่า เพราะฉะนั้นผมให้ คิดง่ายๆแล้วกันคือทุนทุกคนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าเจ็ดเจ็ด เนาะ แล้วก็ตอนที่ลงมาเนี่ย แบ่งออกไปแล้วที่ เก้าเจ็ดสองจุด x ก็คือถ้าลงมาแต่ เก้าเจ็ดสอง ก็ทยอยแบ่งออกถูกไหมฮะ ก็ได้แบ่งออกเลยตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ โอเคเนาะ แล้วก็ถือกลับมา ถึงวันนี้ ครับจนถึงตอนนี้ ระบบก็ยัง ให้ถือ S อยู่ ก็คือยังมี S กันอยู่นะฮะ ส่วนจะ กี่เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ว่าระบบของใครเนาะ อาจจะ ห้าสิบ หรือว่า สามสิบ แต่ก็ยัง แต่ก็ยังคงต้องมี S อยู่ ตอนนี้ เอ ดี เอ็กซ์ ของ Time Frame สิบห้า นะครับ อยู่ที่ สี่สิบจุดสามสอง อ่า ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังอ่านว่าลงอยู่ฮะ แล้วก็ ตัว ตัวของราคาก็อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยเนาะ ก็คือเป็นลงแข็งแรง ตอนนี้ ฮิสโตแกรมผิดปกติสองแท่งอ่ะ ก็อาจจะต้อง เป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นจุดที่ ให้ระวังคอยดูนะ อาจจะเด้งหรือเปล่า อ่า ก็เป็นแค่จุดระวังครับ ไม่ได้จุดออกนะ ถึงตรงนี้ครับ ก็ถ้า ถ้าเราอยู่ใน time frame สิบห้า เนี่ย ก็ไม่ต้องมาดูตลอดก็ได้ ก็คือ อาจจะ สิบห้า นาทีมาดูครั้งหนึ่ง หรือว่า สามสิบ นาที สามสิบ นาทีมาดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า มันก็ไม่ได้ ทำให้เราเข้าหรือออกไวขนาดที่ต้องมาดูตลอด ก็คือต้องรออย่างน้อยก็ต้องรอ สิบห้า จบแท่ง confirm ก่อน ถึงจะบอกได้ว่าสัญญาณนั้น ต้องทำยังไง เนาะ ถ้ามันยังงัดอยู่ หรือว่า เอ ดี เอ็กซ์ ยังไม่หักเนี่ย ก็ถือไปก่อน เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้นะครับ ว่าตอนนี้เรามี S มาอยู่ที่ประมาณ ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ จากการแบ่งออกไปเมื่อวาน เอ้ยไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อวันศุกร์ ก็เดี๋ยวมารอสรุปกันอีกทีเนาะว่ารอบนี้จะได้กำไรเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าเจ็ดสามจุดเจ็ด ฮะ สวัสดีครับ อ่ะจบแท่งละขึ้นแท่งใหม่ ก็ยังคงมี S อยู่นะฮะ ตอนนี้ เอ ดี เอ็กซ์ อยู่ที่ สี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ แท่งนี้ ฮิสโตแกรมครับ บอกว่าผิดปกติติดกัน สาม แท่งละ ถ้าแท่งนี้จบปุ๊บแล้วยังบอกอยู่ว่าผิดปกติ ก็อาจจะทำการแบ่งออกเพิ่มอีกก็ได้นะฮะ ก็น่าจะเหวี่ยงอยู่ในกรอบเล็กๆนะฮะใน time frame ย่อย น่าจะอยู่ในช่วง เก้าเจ็ดสอง ถึง เก้าเจ็ดห้า เนี่ย อีก สิบสาม นาทีครับ มาดูกันอีกทีหนึ่ง ถ้าแท่งนี้จบปิด ถ้าแท่งนี้ จบแท่งแล้ว histogram บอกผิดปกติก็แบ่งออกอีกเนาะ แล้วก็สุดท้ายถ้า เอ ดี ก็หักก็ แบ่งออกให้หมด ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะฮะ ถ้าเราเห็นว่าหักหรือว่าเห็นว่ามันผิดปกติก็ออกเลย เนาะ ไม่ต้องคิดว่ามันมัน เอ ดี มันงอหรือมันหัก หรือว่ามันเป็น แบบอาจจะยังไม่ชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเห็นยังไงก็ทำอย่างนั้นเลย แค่นั้นเอง สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวทวนให้อีกรอบนะครับ ก็คือเมื่อวันศุกร์ เมื่อวันศุกร์เนี่ย ถ้าดูไลฟ์กันก็จะ มี S ติดกันมาเนาะ ก็คือทุนแย่สุดก็คือทุนที่คนที่ follow มาก็คือ เก้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็แบ่งออกไปแล้วที่ เก้าเจ็ดสอง จุด x ก็คือถ้าลงมาต่ำกว่า เก้าเจ็ดสาม ลงมาก็คือจะมีการแบ่ง ออกไปแล้ว แล้วก็ยังมี S ถือกลับมา อยู่ ก็คือจากวันศุกร์ถือข้ามมาเนาะ วันนี้ก็ยังถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิด S ทั้งหมดนะครับ ก็คือยังมี S อยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รอจังหวะว่าจะได้ปิดเมื่อไหร่ อ่ะอีกสิบนาทีนะฮะ ก็จะได้รู้ว่า ควร ปิดหรือถือต่อไป อย่าลืมนะครับ อย่าไปสนใจ การแกว่งของราคาเนาะ ให้ดูตามเครื่องมือเป็นหลัก สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวอีก อีกเก้านาทีครับ สิบโมงสิบห้าเรามาดูกันเนาะ ระหว่างนี้ก็ใครจะไปทำอะไรก็ได้ก่อนนะ ไปทำอะไรก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องเฝ้าตลอดฮะ สวัสดีครับ อีกห้านาทีนะครับ ห้านาที สวัสดีครับ สวัสดีครับ อีกสองนาทีนะครับ ใกล้จะขึ้นแท่งใหม่แล้วฮะ ดูจากตรงนี้แล้วเนาะ ก็น่าจะได้แบ่งปิดอีก สำหรับใครที่ระบบใช้การแบ่งปิดตาม ฮิสโตแกรมนะ ก็ต้องแบ่งปิดตรงนี้อีก ครึ่งหนึ่งของที่ถืออยู่ หรือว่าระบบใครบอกจะให้แบ่งปิดยังไงก็อันนี้อันนี้แล้วแต่ระบบนะ มันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ โอเคนะ โอเคฮะ ปิดที่ เก้าเจ็ดสี่จุดสี่ นะฮะ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปกันก่อนนะฮะ ของผมปิดหมดแล้วนะฮะ เนื่องจาก มีธุระจะต้องไปต่อนะฮะ ผมแบ่งปิดไปที่ เก้าเจ็ดสองจุดห้า นะฮะ ของเช้านี้ อ่า แล้วก็มี เก้าเจ็ดสองจุดสาม แล้วก็ปิดเมื่อกี้อีกทีหนึ่งก็คือ เก้าเจ็ดสี่จุดสี่ นะฮะ สามไม้ อ่า ก็เก็บกำไรมานะฮะ รอบนี้ ห้าจุด โอเคครับ อ่ะ ถ้า ถ้าแท่งนี้ จบแล้ว เอ ดี เอ็กซ์ มันหัก ใครที่ปิดด้วย เอ ดี เอ็กซ์ นะฮะ ก็ ก็ต้องปิดละ อ่ะ ซึ่ง ราคามันก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากเนาะ นิดหน่อย โอเคฮะ ผมของผมจบรอบแล้วตรงนี้ วันนี้ก็เป็นไลฟ์สั้นๆเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าผมว่างหรือว่าทำธุระเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์ต่อเนาะ โอเคนะครับ ส่วนถ้าใครที่ยังยังมียังมีของอยู่ก็แบ่งปิดตามระบบของตัวเองนะ โอเค อ่ะ ใครปิดแล้วก็อย่าลืม อย่าลืมเขียนจดไว้ทุกครั้งนะครับว่ารอบนี้เข้าที่ไหนออกที่เท่าไหร่ แล้วก็กำไรหรือว่าขาดทุนเท่าไหร่นะครับ จดไว้เป็นสถิติของตัวเองนะ อ่ะ โอเค โอเค ครับ ครับ ถ้าอย่างไรเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับ ก็ไลฟ์นี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ